ครับวันนี้ผมจะมาใช้หน้าไม้ใน Minecraft ที่ถูกต้องนะฮะ ก็ หน้าไม้ที่มีที่ดีก็ต้องมีตามนี้ ก็อย่างแรกก็ต้องมีพลุก่อน แล้วมันมาหมดอะไรตอนนี้วะ พลุกระดาษดินปืน Firework Rocket Crossbow Anvil Multi-shot Quick Charge เรื่องมาก ก็ต้องทำโต๊ะคราฟก่อน ก็อย่างแรกทำแบบนี้ ทำแบบนี้ แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้ ที่คราฟมาเยอะๆก็เอาพลุมาถือไว้มือซ้าย อ่ะ ชักปืนแล้วก็ทำตามนี้ กดวิ่ง แล้วก็กดยิงในขณะที่วิ่งตาย ว่าแล้วทำไมเกมมันถึงแหลก ไฟชาร์จนี่เอง <coughs> ตอนพวกไฟชาร์จไปไกลๆก่อน พวกไฟชาร์จ พอมันผ่านไปที่ไหนที่นั่นก็ต้องกลายเป็นแบบนี้ อ้าว มีเลวินเนี่ย <coughs> ลัสเคป มีลัสเคปอยู่ตรงนี้ ก็ชอบเล่น Minecraft ในมือถือไม่ได้ชอบเล่นในคอม ชอบเล่นในมือถือไม่ได้ชอบเล่นในคอมจำไว้ด้วยเฮียแว่น แม่งทำมาเป็นอวดว่าเล่น Minecraft ในคอมกับเพื่อนกูแล้วสนุก แม่งทำมาเป็นอวดว่าเล่น Minecraft กับติ๊ปกแล้วสนุก เหี้ยแว่น ใส่เป็นชาร์จมัลติช็อตด้วย ก็ไม่รู้ว่าเฮียแว่นแม่งได้เล่น Minecraft ในคอมจริงหรือเปล่าหรือแม่งแค่โกหก ใช้ยากหน่อย เรื่องมากนะสัตว์แม่ง นี่ตัวหนึ่งตาย น้ำตาลม่วง แกะตาย พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ใครวะ